N มายัง ทำไมไม่เห็นไลฟ์ โอเค มาละ สวัสดีนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้ว วันนี้ลองเปิดกล้องแล้วก็ไลฟ์กันแบบสดๆดูเลย ว่า ตัวเองจะมีปฏิกิริยายังไง ถ้าได้ลองไลฟ์ผ่าน ลอง record ผ่านไลฟ์นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนิดนึง สวัสดีนะครับ คน เข้ามาแล้ว นี้ ลองเปิดกล้องแล้วก็ไลฟ์กันแบบสดๆโอเคครับ ก็น่าจะโอเคละก็เดี๋ยวเริ่มเลยก็ได้ ครับ มันมีบล็อกหนึ่งใน Medium บล็อกของคุณสิทธวี เขาเข้ามา ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่จะช่วยให้ชีวิต พัฒนาขึ้น ผมเนี่ยมองว่า เป็นแบบนั้นจริงๆนะ ถ้า เราสนใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำได้จริงๆคือการตอบคำถาม การตอบคำถามเนี่ยสำคัญกว่า เรื่องอื่น เลยในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการจดการเลคเชอร์ การ เตรียมสคริปต์ การทำสรุป การอะไรแบบเนี้ย การตอบคำถามเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราอ่านหนังสือเยอะแล้วเราสามารถสรุปย่อหน้าออกมาได้ ก็ยังไม่เท่าการสามารถตอบคำถามได้จริงๆ แต่สุดท้ายขั้นสุดท้ายที่เหนือกว่าการตอบคำถามก็มี ก็คือ การที่เราเอาไปรีวิว เอาไปเล่าให้คนฟัง หรือถึงขั้นสอนคนอื่นได้อะไรเงี้ย แบ่งปันให้คนอื่นได้ แต่ว่าวันนี้มันมีคำถาม อยู่2หมวดที่น่าสนใจที่ผมคิดว่า 2หมวดเนี่ยเป็นหมวดที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วทำให้เห็นผลได้จริงๆ ก็คือ1คือ หมวดของการที่เราจะเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเรา เวลาที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างจากคนที่เก่งกว่าเรามันคือการที่เราย่อยประสบการณ์ของเขา เราใช้ ชั่วโมงบินของเขาเราใช้ทักษะความสามารถหรือว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ ก็จะมีอยู่10คำถามที่เอาไว้ใช้สำหรับถามคนที่มีประสบการณ์เหนือกว่าเราหรือว่าคนที่เราอยากจะขอคำแนะนำจากเขา แล้วก็มีอีก10คำถามที่เราเอาไว้ใช้สำหรับคุยกับคนที่อยู่ใต้ ความดูแลของเราเช่นสมมุติว่าผม บอกว่าตัวเอง มีความสนใจเรื่องของ การพัฒนาตัวเองการทำ self improvement ผมก็จะมีคนที่ผมดูแล ก็คือผมก็จะไปคอยถามสารทุกข์สุขดิบเขาว่า เป็นยังไงบ้างชีวิตเป็นอย่างที่อยากให้เป็นหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย ผมก็เลย มีคำถามอยู่กลุ่มหนึ่งที่ใช้อยู่เองด้วยประจำวันแต่ไม่ได้ list ออกมาว่าเป็น10คำถาม หรือว่าเป็นคำถาม อะไรแบบไหนแต่ว่าก็ถามกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่วันนี้มีคนทำสรุปให้แล้วผมจะลองเอาสรุปเนี่ยมารีวิวว่าเราจะใช้แบบคำถามแบบไหนในการถามคนที่ มีประสบการณ์มากกว่าเราแล้วเราจะไปดึงความสามารถของเขาออกมา แบบเอามาใช้กับตัวเองได้หรือคำถามแบบไหนที่เราจะไปถามคนที่อยู่ใต้ความดูแลของเรา ทีมงานเราคนที่เราให้การสนับสนุน อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลองรีวิวดู กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็น คำถามที่เราเอาไว้คุยกับคนที่เก่งกว่าเรา คนสมมติว่าผมเนี่ยเรียนเรื่องการเงินใช่ไหมครับผมเรียนเรื่องการเงินผมจะเรียนกับ คนหนึ่งเรียนออนไลน์กับ โค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ เขาก็เป็น เขาเรียกตัวเองว่า Money Coach คือเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็มีหนี้มีสินที่บ้านสร้างไว้อะไรแบบเนี้ยเสร็จแล้ววันหนึ่งเขาก็สามารถพลิกชีวิตกลับมาจากหนี้ที่เป็นหนี้เขาที่เขาแบบ ทำให้เขาเครียดนอนไม่หลับอยู่ทุกวันเนี่ยจนวันหนึ่งมันก็พลิกกลับมาให้กลายเป็นทรัพย์สินได้เป็นอะไรบางอย่างที่หาเงินให้เขาได้ เขาก็มีความรู้เรื่องการเงินเหนือกว่าผมแน่นอนแหละ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องการลงทุนเรื่อง หุ้นเรื่องของการเก็บออมเงินอะไรพวกนี้ผมก็จะเรียนรู้จากโค้ชหนุ่มเป็นหลักเรื่องการเงินถึงจะไม่ได้ไปลง take course ผมเคยไป take course อยู่แต่ว่าสมัครไม่ทัน ก็ ไม่ได้ไปเรียนแบบตัวต่อตัวก็ใช้การอ่านหนังสือการเก็บคำตอบคำถามจาก วิดีโอบทสัมภาษณ์หรือว่าทุกที่ที่โค้ชเขาปรากฏตัวแล้วก็จะพยายามไปเคยไปแอบเจอที่งานหนังสือแล้วก็ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็จะมีคำถามกลุ่มหนึ่งที่เราจะเอาไว้ใช้คุยกับคนที่มีประสบการณ์ในบางเรื่องที่เหนือกว่าเราให้เราได้ประโยชน์ก็คืออย่างเช่น ข้อแรกบอกว่า เราอาจจะถามคำถามว่าคุณทำอะไรที่ผมควรจะทำบ้าง คุณทำอะไรที่ผมควรจะทำบ้างแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดผมอยากเก่งเรื่องเงินใช่ไหมผมอยาก มีเงินเยอะผมอยากมีความรวยเป็นสรณะของผมว่าผมอยาก หาเงินได้เยอะอะไรเงี้ย แล้ว คุณที่ผมมองว่ารวยแล้วเนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วผมควรจะทำอะไรบ้างคุณทำอะไรที่ผมควรจะทำบ้างเช่นคุณบอกว่าเฮ้ยคุณประหยัดคุณอดออมมันทำแบบไหนคำว่าประหยัดอดออมของคุณมันเป็นแบบไหน คุณใช้จ่ายเงินยังไงคุณวางแผนการเงินยังไงอะไรแบบเนี้ยคุณทำเรื่องอะไรบ้างที่ผมควรจะทำสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะมีเรื่องไหนบ้างที่ถ้าผมอยากได้เป้าหมายเดียวกับคุณเนี่ยผมควรจะทำอันนี้เป็นคำถามหนึ่งที่เราควรไปถามว่าคุณทำอะไรที่ผมควรจะทำบ้าง ข้อต่อไปก็คือคุณรู้จักกับใครที่ผมควรรู้จักบ้าง บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ความรู้อย่างเดียวเราได้ connection ด้วยเวลาที่เราไปรู้จักกับ คนอื่นๆคนอื่นๆก็คือ คนที่เรามองว่าเฮ้ยคนนี้เขามีทักษะในด้านที่เราต้องการเช่น ผมไปเรียนออนไลน์คอร์สออนไลน์แล้วก็มีการแนะนำกันเป็นทอดๆว่าเราลองถามคนนี้ไหมถ้าเราสนใจเรื่องนี้ลองถามคนนี้ไหมถ้าเรา สนใจเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราสนใจด้านจิตวิทยาใช่ไหม มีคนนึงนะชื่อขุนเขาอะไรแบบเนี้ยขุนเขา เขาเรียนด้านจิตวิทยาอาจจะให้คำตอบคุณได้หรือว่ามีอีกคนนึงนะที่ทำเรื่อง การพัฒนาตัวเองเหมือนกันทำวิดีโอด้วยเก่งด้วยชื่อชอนอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะอยากไปโรงเรียนกับเขาหรือก็มีอีกหลายคนมีคุณอานนท์อะไรเงี้ยก็มีอีกหลายคน เขาก็จะแนะนำกันมา คำถามที่เราควรจะถามก็คือพอเราไปเริ่มรู้จักกับใครที่เราศรัทธาในเรื่องนั้นเนี่ย เราอาจจะถามเขาว่าคุณรู้จักกับใครที่ผมควรจะไปแนะนำตัวไปรู้จักกับเขาบ้าง ข้อต่อไปข้อที่3ก็คือคุณแนะนำผมในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง หมายความว่าถ้าผมอยากจะมีความรู้ด้านการเงินใช่ไหมผมอยากจะเก็บเงินยกตัวอย่างอยากจะเก็บเงินสัก1ล้านบาทผมเดินไปถาม Money Coach โค้ชหนุ่มก็จะผมจะถามเขาว่าคุณแนะนำผมยังไงบ้างถ้าผมอยากจะมีเงิน1ล้านบาทโค้ชหนุ่มก็จะเล่ายาวเลย มาดูก่อนเลยทำไมมึงอยากมีล้านหนึ่งมึงจำเป็นเหรอ โอเคถ้าเกิดจำเป็นอยากมีมาตอนนี้ใช้จ่ายมีรายได้ยังไงบ้างมีรายจ่ายยังไงบ้าง รายได้กับรายจ่ายอันไหน หาเพิ่มรายได้หาเพิ่มได้ไหมหรือว่ารายจ่ายลดเป็นไหม หลังจากนั้นเริ่มมีเงินออมเริ่มมีเงินก็ออมเอาไปลงทุนเป็นไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะให้คำแนะนำมาจาก สิ่งที่เราต้องการสำคัญคือเราเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องรู้ว่าเราต้องการเรื่องอะไรก่อนเราอยากได้เรื่องอะไร แล้วเวลาที่เราไปถามคนที่ต้องการเราขอคำแนะนำเขาเนี่ยเขาก็จะได้แนะนำว่า คุณแนะนำผมกับเรื่องที่ผมสนใจเนี่ยยังไงบ้างเรา จะสามารถเคลียร์ตรงนั้นได้ว่าเราชัดเจนในมุมของเราเราชัดเจนและในมุมของคนที่ให้คำแนะนำเราเขาก็ชัดเจนกับเราก็มันก็เกิดประโยชน์ นะครับคำถามต่อไปคำถามที่4ที่อาจจะเอาไปใช้ได้เวลาที่เจอคนที่เก่งกว่าเราก็คือคุณมีแผนในการพัฒนาตัวเองหรือเปล่า และถ้ามีมันเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าผมถาม อาจารย์ที่ผมเรียน ในคอร์สออนไลน์ด้วยว่าเขามีแผนพัฒนาตัวเองหรือเปล่าเขาให้คำแนะนำผมว่าเขาเนี่ยอ่านหนังสือเป็นปริมาณมาก อ่านหนังสือจำนวนมากแต่ว่าไม่ได้อ่านอย่างเดียวเขาจะทำสรุป เขาทำสรุปไม่ได้สรุปอย่างเดียวเขาจะออกมาแชร์ การที่เขาออกมาแชร์เนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์มากกว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าเขาก็จะมีแผนในการนี้เสร็จแล้วเขาก็จะประเมินว่าเรื่องที่เขาทำเนี่ยมีคนสนใจมากหรือสนใจน้อยแบบไหนเขาก็จะปรับตัวเองไปเรื่อยๆ ปรับตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะลองขายอะไรบางอย่างอันนี้ก็เป็นแผนการที่คนที่ผมไปเรียนด้วยเนี่ยเขาก็วางแผนไว้ว่าเขาจะทำแบบไหนยังไงบ้าง สิ่งที่ผมได้จริงๆคือผมก็ต้องเอามาคิดว่า เรื่องที่เขาพัฒนาตัวเองแบบเนี้ย แนวทางแบบเนี้ยมันเอามาใช้กับตัวเราได้ไหม ถ้ามันเอามาใช้กับตัวเราได้โอเคเราควรจะ หามุมอะไรบางอย่างที่เริ่มทำเรื่องของตัวเอง แต่ถ้ามันเอามาใช้กับตัวเราเองไม่ได้เราก็ต้องพลิกแพลงว่าถ้าเกิด คนนี้เขาสนใจเรื่องนี้เขาเลยทำแบบนี้เราสนใจเรื่องนี้เราอาจจะทำแบบ ลองทำแบบนี้ไหมหรือทำแบบนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย ข้อถัดไปก็คือถามไปตรงๆเลยว่าคุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเรื่องที่คุณกำลังทำ ทำไมคุณถึงทำเรื่องพวกนี้ทำไมคุณถึงสนใจเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมี คำตอบในบริบทที่ประมาณว่ามันเป็นรากเหง้ามันเป็นเนื้อหามันเป็นพื้นฐาน ที่ เป็นที่มาของความคิดของเขาว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้อย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้ทำไม ถ้ามีคนมาถามผมว่าทำไมผมถึงอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องความรู้เพราะว่า ความรู้เนี่ยน่าจะพาเราไปในที่ไหนก็ได้ในที่ไหนก็ได้ที่ ผมอาจจะเกิดมาต้นทุนน้อยหรือว่ามีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าผมมีความรู้ผมมีการพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆเนี่ยผมอาจจะสามารถมีอะไรก็ได้ตามที่ผมต้องการจะมีผมเชื่ออย่างนั้นอะไรเงี้ยตรงเนี้ยจะเป็นพื้นฐานความคิดว่า ทำไมเราถึง ต้อง ถามเกี่ยวกับว่าคุณคิดกับเรื่องนี้ยังไงคุณอะไรเป็นที่มาของความคิดของเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องต่อไป ถ้าเราจะถามคนที่เขา มีทักษะมากกว่าเราเราจะถามว่าในเรื่องที่เราสนใจเนี่ยสมมุติว่าผมสนใจเรื่องการเงินใช่ไหม ในเรื่องการเงินเนี่ย ผมอาจจะถามโค้ชหนุ่มว่าในเรื่องการเงินเนี่ยคุณประเมินว่าถ้าเต็ม10เนี่ยสถานการณ์ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมทำพฤติกรรมรายรับรายจ่ายแบบที่ผมทำแบบเนี้ยถ้าเต็ม10ผมได้เท่าไหร่ ถ้าเต็ม10ผมได้เท่าไหร่ผมใช้เงินแบบนี้ผมหาเงินได้แบบนี้ผมใช้เงินแบบนี้ ผมเก็บออมได้เท่านี้ผมลงทุนได้แบบนี้ถ้าเต็ม10เรื่องนี้ มันได้เท่าไหร่สำหรับโค้ชมองว่าผมได้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดผมอยากจะได้10เนี่ยผมต้องทำอะไรบ้าง ผมอยากจะได้เต็มเนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างคำถามเนี่ยมันผมใช้ครั้งหนึ่งนะตอนที่ผมอยากจะผ่าน probation ตอนที่ไปเริ่มทำงานใช่ไหมเราก็จะมี probation ประเมิน ในช่วง3เดือนแรกเขาก็จะให้เราทดลองงานใช่ไหมพอเราทดลองงานเสร็จปุ๊บ เขาก็จะตัดเกรดเราเขาก็จะตัดเกรดเราว่าผ่านไม่ผ่านว่าดีหรือไม่ดีอะไรทำนองเนี้ย ทีนี้ ผมเนี่ยเริ่มยิงคำถามประมาณเนี้ยไปว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะผ่าน probation สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยคิดว่าจะทำให้ผมผ่าน probation ไหม ถ้าผมจะต้องผ่านผมอยากจะผ่าน probation เนี่ยผมจะต้องทำยังไงบ้างผมก็ยิงคำถามประมาณนี้ไปเราก็จะได้คำแนะนำที่ตรงจุดมากขึ้นโอเคความคาดหวังของเราเราคาดหวังเรื่องนี้ ความคาดหวังของหัวหน้าเป็นความคาดหวังในเรื่องนี้ซึ่งพอเรารู้ตัวก่อนเนี่ยเราก็สามารถปรับให้มันตรงกันได้พอมันตรงกันแล้วเนี่ยเราก็จะ จ่ายพลังทำงานได้แบบถูกที่ถูกทางมากขึ้นแทนที่จะทำอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วก็สุดท้ายออกมาก็อาจจะไม่ได้ตามที่ประเมินตรงนี้ก็เหมือนกันนะเราอาจจะถามคนที่เขามีทักษะเหนือกว่าเราในหลายๆเรื่องว่า ถ้าเราเรื่องที่เราทำเรื่องที่เราสนใจเนี่ยเราทำประมาณเนี้ย ในสายตาคุณเนี่ยเต็ม10คะแนนคุณคิดว่าผมได้สักเท่าไหร่ คุณสมมุติเขาบอกว่าได้สัก6คะแนนได้สัก7คะแนน เราจะถามต่อว่าถ้าผมต้องการ10เต็ม10เนี่ยผมอาจต้องการ10คุณคิดว่าผมต้องทำอะไรเพิ่ม ทำอะไรบ้างหรือไม่ต้องทำอะไร ต้องตัดอะไรออกอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นคำแนะนำที่ตรงจุดมากว่าเราต้องการ สิ่งนี้เราคาดหวังสิ่งนี้แล้วตอนนี้ที่เราทำโอเคเราอาจจะยังไม่เต็มที่แต่ถ้าเราจะไปจุดนั้นเราต้องทำอะไร มันกลับมาเรื่องเดิมว่า เราชัดเจนกับตัวเองว่าเราอยากได้อะไรพอเราอยากได้อะไรเสร็จปุ๊บเรามีคนที่ให้คำแนะนำเราได้เราก็จะขอคำแนะนำประมาณนี้ได้แน่นอน ข้อต่อไปนะครับคำถามที่เราควรจะเอาไปใช้กับคนที่มีทักษะสูงกว่าเราคนที่จะแบบเป็นคนที่ให้คำแนะนำเราได้ก็คือมีอะไรที่ผมควรจะทำเพิ่มหรือว่าควรจะลดลง บ้างในชีวิตเนี่ย โอเคคำถามเนี่ยมันจะสอดคล้องกับข้อเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราอยากจะพัฒนาตัวเอง ไปสู่จุดที่เราอยากได้เนี่ยสมมุติผมอยากจะเก็บเงินให้ได้สัก1ล้านบาท ผมควรจะทำอะไรเพิ่ม ผมควรจะไปถามคนที่มีความรู้เรื่องการเงินใช่ไหมว่าผมอยากจะได้เงิน1ล้านบาทภายในวันที่ ก่อนอายุ35ยกตัวอย่าง ตอนนี้ผม28ผมเหลือเวลาอีก7ปีผมควรจะทำอะไรบ้างควรจะทำอะไรเพิ่มแล้วควรจะลดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป้า เรื่องระหว่างทางก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คำถามนี้ก็คือควรจะไปใช้ว่ามีอะไรที่ผมควรจะทำเพิ่มหรือว่าลดบ้างในชีวิตเนี่ยถ้าอยาก จะมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็คำถามถัดไปมีเรื่องอะไรที่ผมควรจะรู้ บ้าง ก่อนที่จะไปเริ่มทำเรื่องนี้หรือว่า มีเรื่องอะไรที่ผมควรจะรู้บ้างก่อนที่ผมจะ ตกหลุมพรางของอะไรบางอย่างหรือว่าก่อนที่ผมจะแก่หรือว่าก่อนที่ผมจะ ไม่มีแรงทำงานหรือผมก่อนที่ผมจะตัดสินใจอะไรในบางเรื่องมีเรื่องอะไรที่ผมควรจะรู้บ้าง คำถามนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมว่าเราควรใช้ตอนที่ เราลองทำอะไรบางอย่างไปแล้วเช่นผมบอกว่าผมอยากจะออกกำลังกายใช่ไหมผมอยากจะออกกำลังกายผมลดน้ำหนักได้แล้ว ผมลดน้ำหนักไปอยู่ในจุดที่พอเหมาะพอควรของตัวเองแล้วผมอยากจะสร้างกล้ามเนื้อแล้วอะไรเงี้ยทีนี้ผมก็เริ่ม เสียเงินจ้างโค้ชละ ผมจะถามโค้ชว่า ถ้าเกิดผมจะเริ่มสร้างกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยผมอยากจะมีกล้ามเงี้ยผมควรจะทำอะไรบ้างมีอะไรที่ผมจะต้องรู้ก่อนบ้างว่าอย่างเช่น แน่ๆคือคุณไม่ควรจะทานของพวกนี้นะเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะทำร้ายคุณยังไง คุณควรจะวางแผนแบบนี้นะเพราะว่าในระยะยาวมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ไอ้พวกเรื่องพวกนี้คือมันเกิดจากเราลองทำไปแล้วสักหน่อยนึงแต่ก็จะมีคนมาตบๆให้เราเข้าที่เข้าทางเอง มีเรื่องอะไรที่ผมควรจะรู้ก่อนที่จะเสียเวลาในระยะยาวไปบ้างอันนี้เราควรจะ ตั้งคำถามนี้ เลยแหละในเชิงของกลยุทธ์คนเรา เนี่ยเหนือกันหรือไม่เหนือกันมันชนะกันตรงกลยุทธ์เพราะฉะนั้นคำถามนี้สำคัญมากผมมองว่า คำถามถัดไปคำถามสุดท้ายนะครับก็ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผมเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงอันนี้เราอาจจะถามคนที่เหนือกว่าเราได้ เราเป็นคนที่โอเพน เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะขยายความต่ออธิบายต่อแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าตามนี้ก่อนคือถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมคุณจะทำยังไง เวลาที่เราเจอปัญหาใช่ไหมครับในเรื่องสมมุติว่าเรื่องของการเงินของผม ผมอาจจะถามโค้ชหนุ่มว่าเฮ้ยโค้ชผมเก็บเงินได้น้อยมากเลยเดือนนึงเก็บได้แค่ 10% หรือ 5% เท่านั้นเอง ถ้าโค้ชอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผมเนี่ยอยากจะเก็บเงินเพิ่มจาก 5% เป็น 10% โค้ชควรทำยังไงดีโค้ชจะทำยังไง ผมมีรายรับอยู่ประมาณนี้ผมมีรายจ่ายที่ fix อยู่ประมาณนี้ผมมีรายจ่ายอื่นๆอยู่ประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะเอาตัวเลขเรามาฉีกฉีกฉีกดูเขาจะให้คำตอบใน ประสบการณ์ของเขาในประสบการณ์ของเขา สิ่งที่ผมจะเล่าต่อก็คือที่ผมจะเสริมให้ก็คือ เขาอาจจะให้คำแนะนำอาจจะให้คำแนะนำแต่ว่าเราต้องเก็บมาพิจารณาเองว่า เราจะเชื่อไหม เราจะเชื่อว่าเราจะทำตามนั้นไหม เขาก็ให้คำแนะนำมาว่า ในมุมของเขาในมุมที่เป็นประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาคิดว่า เราควรทำแบบนี้เราควรทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีอยู่ประมาณ 9-10 ข้อคือ 1 คือคุณทำอะไรที่ผม ควรจะทำบ้างโค้ชครับคุณโค้ชทำอะไรที่ผมควรจะทำบ้างไหมมีเรื่องอะไรที่ผมต้องทำไหม ที่โค้ชทำ แล้วก็มี โค้ชรู้จักกับใครที่ผมควรรู้จักบ้างไหมมี connection อื่นๆที่ผมควรจะไปเรียนรู้จากเขาไหมหรือว่าผมสามารถเอาเรื่องที่ผมกำลังลองเนี่ยไปถามคนอื่นเพิ่มเติมได้ไหมในประสบการณ์อื่นๆแล้วก็โค้ชครับมีคำแนะนำกับผมในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมในเรื่องที่เราลองทำมาเองแล้วเราอาจจะเจอปัญหาหรือว่าเราอาจจะต้องการโอกาสใหม่ๆเราจะยิงคำถาม ว่ามีอะไรที่จะแนะนำผมในเรื่องนี้ไหม แล้วก็ข้อต่อไปคือโค้ชครับมีแผนการในการพัฒนาตัวเองของโค้ชหรือเปล่าถ้ามีเป็นยังไงผมอยากจะรู้ และผมอาจจะเอามา adapt ใช้เอามาปรับใช้กับตัวเองหรือว่าโค้ชครับโค้ชคิดอะไรกับเรื่องนี้ฮะทำไมเรื่องนี้มันสำคัญกับโค้ชทำไมเรื่องนี้มันถึงเป็นเรื่องที่มี เรื่องสำคัญเรื่องที่โค้ชอยากจะให้เวลากับมัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโค้ชครับทำไมในเรื่องที่ผมทำเนี่ยโค้ชประเมินว่าเต็ม10คะแนนผมได้เท่าไหร่แล้วผมควรจะทำอะไรเพิ่มผมควรจะทำอะไรเพิ่ม แล้วก็ถัดไปคือโค้ชครับผมมีอะไรที่ผมจะต้องทำเพิ่มไหมหรือว่าต้องลดลงไหมถ้าผมอยากจะได้ในเรื่องนี้ถ้าผมอยากจะได้ในเรื่องนี้ผมต้องทำอะไรเพิ่มไหม แล้วก็มีอะไรที่ผมควรจะรู้ ก่อนที่จะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไหมผมใช้คำนี้แล้วการสรุปให้มีอะไรที่ผมควรจะรู้ก่อนที่จะเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้ไปมากกว่านี้ไหมผมควรจะทำอะไรไหมผมก็จะเห็นภาพระดับใหญ่ภาพระดับกว้างแล้วก็ โค้ชครับถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผมเนี่ยคุณจะทำยังไงครับอันเนี้ย สำคัญเพราะว่า เราก็จะได้ประสบการณ์ที่เขามารีวิวให้เราฟัง เขามารีวิวให้เราฟัง ทั้งหมดทั้ง9 ถึง 10 ข้อเนี่ย <coughs> เป็นคำแนะนำ มันเป็นคำแนะนำ คำแนะนำหมายความว่าไงหมายความว่า คนที่ให้คำแนะนำกับเราเนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะจับมือเรา ไปทำอะไรเลยไม่มีอำนาจในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราชีวิตยังเป็นของเราเหมือนเดิม ชีวิตเป็นของเราเหมือนเดิม แล้วแต่เราว่าเราจะทำหรือไม่ทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปขอความคิดเห็นเราขอความช่วยเหลือ โอเคเราอาจจะมีความคาดหวังอะไรบางอย่างว่า ฉันอยากได้เรื่องนี้แหละตอนที่ฉันไปถามแต่ว่าพอฉันรู้แล้วว่ามันทำยังไงอะไรเงี้ยมันอาจจะฟังดูยากอยู่อะไรเงี้ยฉันอาจจะเดินในจังหวะของตัวเองว่าฉันอาจจะ ทำในจังหวะที่แบบ ทำแบบเนี้ยแล้วฉันค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะ ไม่สามารถคุมวินัย ในตัวเองได้ตั้งแต่ครั้งแรกก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ทั้งหมดคือคำแนะนำ ที่เราควรจะหยิบมา ถามคนที่มีความรู้เหนือกว่าเราเพื่อให้ได้ประโยชน์ กับตัวเราเองด้วยเพื่อให้ได้ประโยชน์กับคนที่ กำลังจะปรับปรุงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ ถ้าเกิด มีความสนใจที่ชัดเจนแล้วเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเราก็เจอแล้วว่าเราจะให้ใครมาโค้ชเราสนใจสมมุติอยู่ๆผม ก่อนหน้านี้ผมสนใจ เรื่องของการพัฒนาตัวเองใช่ไหมผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ผมก็อ่านหนังสือไปเรื่อยผมก็นั่นนี่นู่นก็ดูหนังสือดูวิดีโอไป จนผม ก็เริ่มผลิตผลงานอะไรออกมาผลิตผลงานอะไรออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วอยู่ๆผมก็มาสนใจเรื่องการเงินเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราควบคุมเรื่องเงินดีเราจะเครียดน้อยลง แล้วพอผมเริ่มสนใจเรื่องการเงินปุ๊บ มันก็มีอะไรที่ออกมาว่าเฮ้ยคนนี้เขาก็สนใจเรื่องการเงินแท้เราน่าจะไปถามเขาได้เฮ้ยคนนี้เขาก็มีความสนใจมีความรู้เรื่องการเงินมีประสบการณ์ด้วยเราน่าจะไปถามเขาได้และคำถามที่ไล่มาเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย เราสามารถตั้งคำถามไว้ในใจโดยที่ไม่ได้ไปถามกับตรงตรงแบบหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้นะ เราจะถามคำถามเนี่ยว่าคุณแล้วคุณทำยังไงในสถานการณ์เดียวกันกับผมเนี่ยผมสมมุติผมเป็นหนี้อยู่2 ล้าน แล้วคุณเป็นผมคุณทำยังไงเราอาจจะหาวิดีโออ่านหนังสือจนเราได้คำตอบพวกนี้ก็ได้อาจจะไม่ต้องแบบ สัมภาษณ์กันหรือว่าต้องถามกันสดๆตัวต่อตัวก็ได้ อันเนี้ยมันเป็นแบบ แล้วแต่ใครจะมาปรับใช้ว่าจะดึงประโยชน์ ออกมายังไงจากคนที่เราอยากจะขอคำแนะนำ ครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ ถ้าอยากจะตั้งคำถามอะไรบางอย่างเพื่อจะขอความคิดเห็นขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นคนแนะนำเราคนที่เราเชื่อว่าเขามีความสามารถมีความรู้มีทักษะประสบการณ์เหนือกว่าเราในเรื่องที่เราสนใจแค่บางเรื่องนะไม่ต้องเก่งกว่าเราทุกเรื่องแค่เก่งกว่าเราในบางเรื่อง เราอาจจะขอคำแนะนำจากเขาได้แล้วก็ใช้คำถามพวกนี้ ในการขอคำแนะนำ ครับ ก็ มีประมาณนี้ครับวันนี้คำถามที่จะใช้คุยกับ mentor ครับสวัสดีครับ